เมื่อยนำไก่ ไก่น่ะหลายยอมรับว่าหลาย เอาโทรศัพท์มาต่อบ่เข้า
นี่พี่น้องปิ้งนกแซ่บ
ใกล้สิสุกแล้ว
ๆนี่สุกเรียบร้อยนก
ครับพิมพ์โอ้มักบ่พิมพ์
เอา มั่ง
นกกระเลียวนกกระแซวบ่พิมพ์ว่าแซ่บแซ่บปิ้งนก มื้อนี้บ่าวพิมพ์กินปิ้งนก มื้อนี้เพิ่นได้กินปิ้งนกแซ่บๆหลายๆเด้อพี่น้อง กินข้าวแล้วเฮาสิได้เมื่อ กินข้าวแล้วเฮาสิได้กลับบ้าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีเด้อหมดคู่ทุกคนมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเฮาสิไปลัดเด้ลัดเช้าอีก ได้นกหรือว่าได้กระหอกคันแบบข้อยบ่ได้เมื่อยหรือว่าบ่ได้เจ็บหัวนอนจักมันเป็นจั่งใดนอนบ่คักเจ็บหัวคันข้อยบ่ได้เจ็บหัวหายิงไก่ข้อยได้ไก่แน่นอนทางนี้พอกระหอกบ่ทันได้ยิงเสียดายพอกระหอกบ่ทันได้ยิงซ้ำคันมีมักไห้เราได้อยู่กระหอกอันนี้แบบบ่มีมักไม้บ่ทันได้ยิงพอกระหอกสองโตบ่ทันได้ยิงซ้ำบ่ได้เอาไก่ต่อ ไก่คันน่ะหลาย เอาไก่ต่อเฮามันก็บ่คันก็เลยปะบ่อนพักเสียดายอีหลี มันอยู่ใกล้ไก่ตัวผู้เฮาต่อเอา เอาโทรศัพท์ต่อ มันเข้าประมาณสี่สิบห้าสิบเมตรเฮาแนมเห็นอยู่ แต่ย้านบ่ถูกเวลายิง มันมาว่างนั้นแหละ บ่เข้ามาไกลๆเลยฉลาดอะไร ไก่ตัวผู้กับไก่ตัวแม่ คอยเลาะยิงนกน้อย พอได้ปนเสา เมื่อยแล้วหายิงกอก ก่อนสิเฮาบ่ได้กระหอกสังเกตเบิ่งพี่น้อง เวลาเฮาไปกระหอกมันเห็น ไม้แดงไม้หยัง ช่วงนี้ฤดูใบไม้หล่นแล้ว ทุกๆไม้เริ่ม ฤดูไม้หล่นแล้ว ใบไม้นั้นหล่นหมดเลย ถ้าแบบค่อย เห็นมักไห้ น่าจะได้รุ่นอยู่กระหอกหรือว่าสัตว์ ถ้ายิงนกนกกินมักไห้ตอนเช้าๆอีก เมื่อยละแล้วไปจุดเมื่อยยังบ่ได้ กระหอกพอสองโตแล้วก็ไก่นี่ ต้นมักไห้ มักไห้น้อยมันเป็น หมากโตแข็งๆและนกบ่อยากกินปานใด เห็นแต่นกน้อยนก สิไปต่อได้บัดนี้ หรือว่าได้ตอนกลับ หายามองอีก ยิงนกน้อยบ่ค่อยถึกปานใด เมื่อยนำไก่ไก่น่ะหลายยามเฮาว่าหลาย เอาโทรศัพท์มาต่อบ่เข้า คันแบบไก่ต่อแบบ ไก่ต่อมันๆเฮาก็ได้อยู่ ได้แต่นกน้อย นกกระแซว ว่าสิยิงนกยันบ่ได้ไก่ สิยิงไก่สุดท้ายนกก็บ่ได้ ไก่นี่ฉลาดกว่ายอมยอม เสียดายยิงกระหอก ถึกอยู่บ่ตาย น่าจะถึก หน้าท้องแบบนี้ เสียดายกระหอกบักใหญ่ ไปหาที่พักก่อน หายามมองอีก บ่มานมื้อเช้านี่ ได้สัตว์น้อย ได้แต่นก โอ้ กินเลยครับพิมพ์ นี่คือเก็บหมาก
มักยัง
คันเจ้าขึ้นได้หลายอยู่อันนี้ได้แต่หน่วยเดียว บ่แม่นได้หมากออมนี่
มักยัง
บ้านเฮาเอิ้นปลายตำรา แซ่บเด้
แซ่บอ่ะ
อืมเสียดายอยากได้ ได้เป็นประมาณสิบโลยี่สิบโล ได้เบิด
ไก่
บ่ได้ไกลแต่เฮาขึ้นบ่ได้
ไก่
อืม
ไก่จะไป
ไกลไกล ได้แต่นก ยิงกระหอกยิงหยังก็บ่ได้
โต้ได้เนาะ
สาม อืม เจ้าครัวนกเลยคอยสิพยายามมองโอเคบ่ อืม ปิ้ง ปิ้งทาเป็นงัวกับเกลือ คอยสิพยายามมองก่อน
สวัสดี
สบายดี
สบายดีพี่น้อง สบายดีเจ้า นี่นกไอเดือนเพิ่นได้นกสามตัว
เอ็ม
ขอบใจ
แต่มันคือให้เงียบไว้ ลำเบ็ดนะ
มันเด็กกันหาสะใจกะไอ้พี่
โอเคเข้าใจ อืม
เนี่ยก็ยาวพิมพ์กับปวัติ ก็ยาวแต่พิมพ์
อืม กำลัง เบียร์ปล่อยเดี๋ยวคือปล่อยเดี๋ยวไม่ อะไรป
ปิ้งก็ห้องหม้อ ปิ้งหรือว่าอุ่น อุ่นคืนอืม มื้อกินอยู่บ้านนะพิมพ์เนาะได้สิปิ้งอยู่ หลังจากบ่พิมพ์คั่วนกแล้ว บ่พิมพ์ก็เก่งๆเวลาอยู่ป่าตื่นแต่เช้าๆดังไฟหาฟืนกองไฟแล้วเฮาหายามมอง ถ้ามอง ถ้าพาตึกมองเฮาก็ได้กินคันเปล่า บ่ได้ถึกมองเฮาก็ได้กินนกได้แต่นกมื้อเช้านี่ กินข้าวไวมื้อนี้สิได้กลับไวๆเพราะว่า ตอนแลงๆกับตอนเที่ยงนี่ลมบ่ได้ย้านว่างูบ่พิมพ์ มันคืองูอีกเนาะ
บริการ
ถึงงูเหลือมคือชุดก่อน
ไปก็เบาเลาะ
อืม เบาเลาะพันโก สุรโยบันท่า จักถึกจักบ่พิมพ์เอ้ยใส่ปะแต่เมื่อวานนี้
กล้าพิมพ์ อย่าพิมพ์ อากาไปพิมพ์
คือว่าเอิ้น
ถ้าพิมพ์ว่ากา
เยี่ยพิมพ์ ระวังระวังน้อยระวังน้อยต้มเหือ ดึงพิมพ์ อืมเดี๋ยวเป็นบ่
เป็นเหรอพิมพ์
เดี๋ยวเนาะดึงดึงเออ เออ ลมเอ้ยลม โอ้ <laughs> ระวังนะถึงหัวคอยเลย
ขาดเนาะ
ทำไม
อืม
ไม่เคยปลา
โอ้ ยามมองบ่ได้ลมแฮงและช่องมาเดือนแจ้งป่าบ่ถึงมอง นึกมาแบบใส่มองใหญ่คันถึกนั้นได้กินปลาใหญ่เลยมองน้อยบ่ทันได้ใส่เมื่อวานนี้ลมแฮง และเฮามื้อนี้ดีใจที่สุดพี่น้องเอ้ย ตามสังเกตลมบ่ค่อยแฮงปานใดถ้าแบบลมแฮงนี่เฮาจะกลับบ้านจักได้หรือบ่แบบลมมันแฮงเสี่ยงแน่ๆในน้ำนี่ ออมกระดูกบางซองเทื่อกินยังบ่เบิด น้องดาว่าแซ่บอืม
แซ่บขมน้องจำปากับสาวพิมพ์
<laughs>
ว่าบ่อยากหักมื้อเช้านี้เพิ่นน่ะกินก่อนบ่อนนั้นหลายแห่งใดครับเพิ่นกินเพิ่นว่าเออแซ่บคือกันเนาะว่ากินแล้วว่าว่าแซ่บก็แซ่บ
อืม
<laughs> ถ้าถ้าพิมพ์ว่าข่อยแต่ละเทื่อก็กินตลอดทางก็มื้อนี้แหละ
กินข้าวแล้วพิมพ์เออพิมพ์ได้กลับบ้านแล้วมื้อนี้ได้เข้าป่าเป็นมื้อสุดท้าย มื้อหน้าจะเข้าป่าจักบ่เป็นบ่าวแล้ว ทรงผมคือสิย้อมสีแดงแล้วพิมพ์ แม่นบ่ บ่ได้ได้เป็นนักเรียนย้อมผม เฮาเต็มหัวนักเรียน <laughs>
เจ้าก็ยอมคือกัน
ใช่ๆ ไผเฮานี่ เฮาผู้บ่าวถูกอยู่ย้อมผมเจ้าเด็กน้อย นักเรียน
นี่พี่น้องปิ้งนกแซ่บ
ใกล้สิสุกแล้ว
แซ่บๆเลยกิน
แซ่บบ่แซ่บบ่ไป
แซ่บ ไผว่าบ่มักขมบ่กินเด้อ
ถ้าเจ้าสองคนนึงบ่บอก
<laughs> จำปากับท้าวพิมพ์ว่าบ่มัก
เฮากินนกเจ้ากินแต่นี่นกไม่ได้กินเลย
เจ้ากินแล้วมื้อเช้านี้
แม่นแม่นความเจ้าได้พิมพ์
ท้าวพิมพ์ท้าวพิมพ์กับจำปาผู้ว่าบ่มักกินขมบ่บ่แซ่บ
แซ่บแซ่บ
หากมื้อเช้านี้นะคำบ่นะเหลือถ้วยนี่
อื มเจ็บหลายเจ็บหลาย
หากเพิ่นกินแล้วเพิ่นสองคนผู้บ่มัก
แซ่บบ่
<laughs> เขาว่าแล้วแซ่บขมอันนี้ขมแซ่บขมขี้เหล็กแล้วบ่แซ่บน้องดาเออขี้เหล็กก็แซ่บอยู่บ่ปานใดผักกะเดาลงผักกะเดานี่กินบ่ได้เลยขมผักกะเดานะขมอันนี้ขมขมแซ่บ
อืม
เจ้าเจ้ากินเทื่อหนึ่งแล้วเจ้าสิติดใจ
กินเธอหนึ่งอย่ากินตลอด
แม่น จำปาก็เคยกินแต่เช้าพิมพ์ก็เคยกินแต่เช้า เพิ่นเลยพากันกินก่อนน้องดาก็บ่ทันได้กินข้าวเช้าไอเดือนก็ยังมีแต่เพิ่นสองคนกินแล้ว กินอันนี้แหละ
สุกเรียบร้อยนก
ครับครับพิมพ์โอ้มักบ่พิมพ์
เอา มั่ง
นกกระเลียวนกกระแซวบ่พิมพ์ว่าแซ่บแซ่บปิ้งนก มื้อนี้บ่พิมพ์กินปิ้งนก มื้อนี้เพิ่นได้กินปิ้งนกแซ่บๆหลายๆเด้อพี่น้องกินข้าวแล้วเฮาสิได้เมื่อกินข้าวแล้วเฮาสิได้กลับบ้าน มาพิมพ์นั่งใกล้ๆ
อาหารเช้าปิ้งนกแล้วก็แกง อาหาร เมื่อคืนนี้ อุ่นอาหารเมื่อคืนนี้ บางลัวกับหน่อไม้
เริ่มแล้วเนี่ยแล้วเนี่ย
แกงใส่น้ำกัน
เยี่ยมอ้าวกินโลดเจ้าเด็กหน่อยเจ้ากินบ่ไหวเจ้ากินช้ากินปะน้องดาโลด
<laughs>
ให้น้องดาจำแจว อืมอืมอืม
ฮ้อนฮ้อน
แซ่บ
อืมชอบชอบชอบ
แซ่บแฮงบ่
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
ถ้าไม่อร่อยก็ไม่กินก็ได้ เหรอ
กินกิน
เหรอ
กินแล้วก็พากันกลับบ้านเมื่อบ้าน
อืมอืมแซ่บ มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อมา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 
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำ
ถ้ากินข้าวบางคนบ่เดือนอยากเข้าป่าหรือว่าอยากไปเที่ยวป่า
มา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 
มาโลดบ่ต้องถาม บ่ได้ก็กินบ่แม่นว่าเฮา ซื้อไว้แล้วอาหารแถวๆนี้ไผมาก็มีแต่หากิน
กินแซ่บ
มามามา กินข้าว
บ่พิมพ์ยังบ่ได้สบายดีกองเลย แม่นบ่ <laughs> เออ
แล้ว
แล้ว
คน
อืม
ตอนคนหกเบิดสาม
แซ่บเนาะพิมพ์เนาะ
เอ้ยเคยมันปะ ฮะนี่เซียว เป็นน่ะ โอเค มันจะจำพระจารย์ให้กเลยพิม นะ มันต้อง
เสียดายเขาเจ้ากินแบบกินบ่หลาย คันมีแต่ผู้ชายไปกันสี่คนนี่ คาบเดียวเลยได้บางรัวนี่ นี่สองเทื่อสามเทื่อกินยังบ่เบิด ของหมอก็บ่กินเลยเมื่อวานนี้ เฮากินแต่ไข่มดแดง
เรากินแต่กระห้อง
ยังเหลือสองคนอยู่ น้องดาก็มักเฮาก็มักเสียดายบ่พิมพ์กินบ่ได้มันขม
เอากินอยู่แต่ละอิ่มแล้ว
ขมก็บ่บ่ปานใดเนาะธรรมดาอยู่แต่เขาเจ้าแบบบ่มัก กินแต่นกสามโตว กินข้าวอิ่มแล้ว แต่ละคนเก็บเครื่องเก็บของ ได้ของภาคมีแต่ของหม้อส่วนปลาแบบใส่หม้องบ่ทันได้เบิด ใช้ได้แล้วพิมพ์
เอ็ดเป็นได้แม่เกาะเฮ้ยน้อง
ใส่เสื้อชูชีพเอาความปลอดภัยสามคน สี่คนเฮา
เออบ้านเนี่ยเหมือนน้อง
ฮัดแน่ๆเด้อผู้บ่าว ได้กลับบ้านแล้วผู้บ่าวน้อย คนอังกฤษเด้นี่
ดูพิมพ์เห็นชายยังช่วยอัน เล่นไหม ในคอมมันกินก็เต็มไอ้ก็
เก็บเครื่องเรียบร้อยแล้ว ได้กลับบ้านอีก พักผ่อนสองมื้อสามมื้อปลูกมันปลูกหยังบ่ทันได้แล้วทางไร่ทางสวน อีกประมาณสามมื้อสี่มื้อคันทางไร่น่ะแล้วแต่เข้าป่าก่อนบ่มีอาหารกิน
กรอบหน้าเนี่ยกรอบกึ
กรอบเลยตา
ไปไป กูช่วย
ไม่จิ้มแขว
ไก่ก็เมื่อนำ
ได้เลยได้เลยล่วงได้ล่วงเด้อ
ลวง เนี่ยเหนื่อยมากมันลวง
ไก่ก็มานำไก่ก็มานำ
เย้
บ่พัง
เอาทางไอเฮียง
บอกพางมาแล้ว
สบายดี
หาก็ออกป่า
ป่าครับไอ้เงี้ย
คิดว่าออกเมื่อวานนี้
ม่านอยู่บ่
เอ้ยเปล่า
อยู่ตาอยู่ว่าเหรอ มีเหรอเนี่ยเหรอ ไอ้ลองมาไรไงเนี่ยมันตาช่วยนี่ครับ
ได้ไรมันเป่า
เล่นไงละ
เรื่องใช่ได้บ้างไหม
เอ้ยไปได้ทั้งนั้นตัวเปล่า
เอาหวดเอาหม้อนึ่งข้าว
สบายดีพี่น้อง โอ้กินหอนแห้งแล้วตำเบิง
บ่ว่าสิอยู่อีกมันลงมาสักโตนี่บ่กัดนำบ่
มาให้ดูนะ จะมากินอาหารมั้ง
โอ้ย
โอ้ย
ว่าลมแห้งอีหลี ลมทักลมแต่ มากลม ทางลังกะลม โอ้ย ตุ่ม ตุ่ม ลมแรง โอ้ยตุ่ม นี่ เบิ่ง น้ำก็
ค่อยก็มาฮอดพังนี่แล้วขับเรือหลายชั่วโมงคันถ้าเป็นขับรถแค่นี้นี่แบบเมื่อย แสดงว่าเบิดทุกคนเฮาก็ ปลอดภัยแล้วพี่น้อง เดินทางขี่เรือปลอดภัยและอีกสองวันสามวันจะได้เข้าป่าอีกโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนก่อนอื่นมันต้องขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชมไปพบกันคลิปต่อไปพี่น้องบ๊ายบาย